วันนี้ค่ะมีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยถึงเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพของเขามาฝากนะคะ มาพบกับพี่อั๋นภูวนาถนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟรินครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่อั๋นก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักนะคะ
ครับ
มีเคล็ดลับยังไงถึงโอ้โหดูสดใสแล้วดูแข็งแรงแบบนี้คะเนี่ย
ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนลืมไปเลยว่าเฮ้ยสุขภาพไม่ได้มีแค่เรื่องโควิดเท่านั้นที่ต้องระวัง
อะไรคะ
อันนี้จริง ๆ แล้วไม่เชิงว่าเป็นเรื่องของพี่อั๋นโดยตรง แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวในช่วงที่โควิดเราอยู่บ้านเยอะมากก็เลยมีเวลาอยู่กับครอบครัวเยอะ
ค่ะ อืม
คือเป็นเรื่องของคุณแม่เองครับคุณแม่พี่อั๋นเนี่ยอายุ 80 กว่าแล้ว
ค่ะ
นะครับเขามีคือเขาเป็น 80 กว่าที่สำหรับตัวเรารู้สึกว่าเขาเหมือนเดิมเพราะเขาดูแลตัวเองดีมาก แต่เราเริ่มมาสังเกตว่าเขาไม่เหมือนเดิมจริงๆ จากการเดินไม่เหมือนเดิม นั่งไม่เหมือนเดิม นั่งแล้วไม่ยืนยืนแล้วไม่นั่งอ่ะสุดท้ายวันที่เราเห็นจริง
ค่ะ
ๆ แล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจริงคือวันนั้นเนี่ยไปกินข้าวข้างนอกบ้านแล้วเขาเข้าห้างปุ๊บก็ถามว่าที่เนี่ยมีรถเข็นหรือเปล่า แต่ว่าวันนั้นเขาขอจุดที่มันเปลี่ยนจริงๆ ก็คือกลับมาบ้านแล้วเราเห็นเขาเดินขึ้นบันไดคือเขาเดินขึ้นขั้นหยุดขั้นหนึ่งหยุดแล้วก็ใช้สองมือพยุงตัวเองแล้วก็เฮ้ยเขาเดินแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะแล้วทำไมเราไม่เห็นผมก็เลยชวนกันไปแล้วไปตรวจไปเจอผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ อ๋ อ ดูทุลักทุเล อาค่ะ ค่ะ
สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญดูแป๊บเดียวเองเขาพูดว่านี่คือคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมตามวัย
อ๋อที่แบบขยับตัวแล้วมันติดๆขัดๆไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อน
ถูกนี่คือข้อเข่าของเรานะครับเวลาขยับเนื้อขยับตัวเป็นได้ทุกข้อนะแต่บังเอิญข้อนี้มันรับน้ำหนักเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ธรรมชาติสร้างคอลลาเจนชนิดหนึ่งขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เพื่อรองรับการกระแทกและหล่อลื่นไว้ไม่ให้กระดูก
อืมเวลามันเสียดสี
บดเบียดเสียดสีกัน
ค่ะ
ถึงวัยและการใช้งานเสื่อมสลายหายในกรณีคุณแม่พี่อันคือศูนย์ไม่เหลือเลยผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามีหลายวิธีแต่หนึ่งในวิธีที่เราทุกคนผมด้วย
โอ้โฮ
สามารถทำได้เลยทันที แล้วก็เป็นวิธีที่ผมเลือกกับคุณแม่ผมทำมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดเลยคือ
ค่ะ
กินเสริมเติมเข้าไป แต่คุณต้องกินให้ถูกตัวครับคอลลาเจนมีหลายชนิดตัวที่อยู่ตรงนี้คือคอลลาเจน type 2 เรากลับไปหาทันทีเพื่อที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลานานมากในการแบบอันนี้ไม่ดี
อืม
อันนี้มีจริงครับเปล่าวะอันนี้ในรีวิวมีกล่องไม่มีอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายอ่ะ shortcut ให้
มาเจอเหรอคะ
พี่อั๋นเลือกตัวนี้
อ๋อ
CC Calcium and Collagen Plus เพราะมันมีเขียนไม่ต้องลุ้นอยู่หน้ากล่องตรงนี้ชัดๆเลยว่าคอลลาเจน
อ๋อ
Type 2 ครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีแคลเซียมอีก
ค่ะ
2 ตัวแลคเตตและ L-threonate นำเข้าพรีเมียมจากต่างประเทศ พร้อมวิตามินดีและวิตามินซีนะครับทั้งหมดนี้แปลว่าดูดซึมได้ไม่ใช่แบบกินปุ๊บเข้าห้องน้ำแล้วออกหมดนะครับดูแลตั้งใจเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับและเป็น
อืม ค่ะ
plus plus เพราะว่าล่าสุดนี้ก็เพิ่งปรับสูตรอัปเกรดขึ้นมาให้มีกรดอะมิโนจำเป็นอีก 4 ชนิดตัวนี้ดูแลทั้งในเรื่องของฮอร์โมน
โอ้โฮ ค่ะ
กล้ามเนื้อแล้วก็ผิวพรรณและเป็นรสส้มยูสุอร่อยหวานแต่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอล
ก็คือมีครบทุกอย่างเลย
ถูกเราเห็นความแตกต่างเลยคือคุณแม่เป็นคนที่กลับมาสดชื่นนะครับคือวิ่งเล่นกับน้องพอกับลูกพี่อั๋นได้นะครับหรือแม้แต่อย่างตอนนี้4เอา80
ค่ะ ค่ะ
กว่ายังใส่ส้นสูงเลยนะฮะ
อ๋อเหรอ
เขาอุ้มนั่งลงไปรับลูกยืนขึ้นมาได้ 20 กว่าโลหรือดูสิอ่ะเนี่ยไปรับไปส่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายบนลู่วิ่งลู่เดินได้นะครับหรือแม้แต่นั่งพับเพียบไหว้พระคุกเข่าต่างๆได้เราเห็นความแตกต่างนะตอนนี้คือทุกคนทานกันหมดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ โอ้โหฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมที่ดู Nation TV เนี่ยสนใจแล้วค่ะวันนี้พี่อั๋นมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากเราบ้างคะ
อันนี้สำหรับการเริ่มต้นเลยจริงๆนะฮะและอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอคือหัวใจของความสำคัญและความสำเร็จในทุกๆด้านรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย CC Calcium Collagen Plus แบบนี้ครับปกติแล้ว3กล่อง
ค่ะ ค่ะ
3,600 บาทแต่ว่าวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นและเฉพาะ50สายแรกนะครับพี่อันแถมเพิ่มให้อีก2กล่องแปลว่าจาก
โอ้นี่เลย
3บวก2คุณรับเป็น5นะในราคานี้นะ
5 กล่อง ค่ะ
1,990 บาทและยังมีของขวัญพิเศษแถมให้จาก CC Calcium Collagen Plus อีก1ชิ้นแปลว่าคุณจะได้รับของทั้งหมด6ชิ้นส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณแล้วคุณค่อยจัดการเรื่องการจ่ายเงินส่งฟรีทั่วประเทศโทรเบอร์นี้ให้ทันในการเป็น50สายแรกครับ
โอ้โห ค่ะ
020300033 แล้วโทรออกหรือ Line @tsm99 Line @tsm99 เราดูแลเรื่องสุขภาพกันเราอยากให้คนที่เรารักรวมตัวเราเองด้วยนะอายุยืนแต่จริงๆแล้วอายุยืนแล้วต้องยืนได้ไม่ใช่ยืนเฉยๆนะต้องเดินได้
ค่ะ อืมค่ะ <laughs> ใช่ ต้องเดินคล่องด้วย
ต้องอยู่ให้ดีเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เหมือนกับถามว่าออกกำลังกายต้องออกถึงเมื่อไหร่ก็เหมือนกันครับออกไปเรื่อยๆเพราะมันดีตัวนี้ทานเสริมเติมเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนี่คือตัวเดียวที่พี่อั๋นเลือกและไม่เคยเปลี่ยนเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหนี่พี่อั๋นต้องย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งนึงค่ะเผื่อใครฟังไม่ทัน
ย้ำให้อีกทีนะครับ3กล่องปกติ 3,600 นะครับวันนี้ลดก่อนเลยเปี้ยงเหลือ
ค่ะ
1,990 บาท50สายแรกถ้าคุณโทรทันตอนนี้จากทั่วประเทศที่ดูอยู่แถมเพิ่มให้อีก2กล่องรวมเป็น5บวกกับ 1ของขวัญพิเศษจาก
ค่ะ
CC Calcium Collagen ครับรวม6ชิ้นนี้ 1,990 บาทไม่มีเก็บเงินอะไรเพิ่มอีกถ้วนๆเท่านี้โทรเลยแล้วเลือกวันจองสิทธิ์ของคุณที่
ค่ะ
02 030 0033 แล้วโทรออก 02 030 0033 แล้วโทรออกหรือ Line @tsm99 บอกว่า
ค่ะ
คอลลาเจนกล่องสีเหลืองที่พี่อั๋นทานก็ได้ครับ
โอ้โหนี่คือเป็นเคล็ดลับนะคะที่พี่อั๋นมาบอกต่อคุณผู้ชมนะคะดีกับทุกคนจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อั๋นมากๆที่มาแนะนำเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพกับเราวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม